ไปใส่ผ้ากระเป๋า
ซื้อขนม
ว้าซื้อขนม ไปให้แม่
ลูกกับแม่ซื้อขนม
ไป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 
อืมพาผู้สาวไปซื้อขนม พาสาวหน้าไปซื้อขนมติ
อืม
นายเราเนี่ยนะ
เอาเป้าปะนี่ล่ะไปไปสั่น
โอ้ย
อยู่บ่ได้อุ้มแลนบ่
โอ้ย หอดง่ายปะเนาะบัดนี้
ไปละล่ะค่ะ
เอาขนมล่อผู้สาวติ ฮะ ที่เนี่ย มีร้านค้าอยู่บ่ฟังพี่
มีวะ ไปมีกันยังเร็ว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  ให้ไฟอุ้มบ่ขึ้นหลังบ่
ทำยังไปอืม
ไป
ยังซาแท้เนี่ยฮ้อนเด้เนี่ย
มาเร็วมาขึ้นหลังนี่มายางซะแท้เร็วมามาพาติเกียร์เจ้า ขึ้นไปเนาะครับดีๆ ไอ้โฟนไอ้โฟนจับเนี่ยจับแขนเนี่ย
โอ้ย
ป๊าดพูดน้อยๆน่ะมันหนักกันหนักยัง
ผู้สาวเจียวสบายแท้วะ ร้อยเขาซื้อขนมให้อะ
ไปป่านข่อยพาน้องไปเล่นวัดบัดนี้นะ
เอา
ไป
โอ้ยเนาะ
ตกลงสิพาผู้สาวไปซื้อหรือเป็นให้ผู้สาวพาไปเล่นวัดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปความมองมาละลายแล้วปล่อยมันลงเด้อ โอ้ยหน้าไหมเนาะ ดีใจแห้งว่ะนะได้ขี่หลังผู้สาว เดี๋ยวเดี๋ยวมือนะคือไปจับหมองหันแล้วบัดเนี่ย หมองอื่นได้ไหม
โอ้ยจับรถเดี๋ยวเพิ่นยิงหงายมา ไอ้เพิ่นจับรถ
เออ โอ้ยเนาะ สามอ่ะ โอ้ยมือมือเนี่ยเนาะมือเนี่ยเนาะ
มือแหมมือแหม บ่ายตั้มก็หันแน่
น้ำตก
เอ้ยอย่ามันตก
ดีใจแห้งเนาะมีคน ให้ขี่หลังเนี่ยต้องซื้อให้เขาหลายๆเด้อ
ร้านค้าก็อยู่ไกลไกล
เขาอุตส่าห์แบกมาหมองมาหลายๆปล่อยลงรถอ่ะ เนี่ย
นี่บ่
ปล่อยใส่งวด <laughs> ให้งวดไล่ไปเนี่ย โอ้ยเนาะ
ลงมาแลนเอาวะบ่เนี่ย
ซื้อขนม จะซื้อขนมให้เขาแต่ว่าให้เขาเจียมาหมายแต่หมายความว่า ผู้ใดซื้อให้ไผเนี่ย
อยากยังวะ
รู้เลยสิ
แลนเอาวะ เต้าเมื่อยยังแลนเอาบ่
อะไรเนาะ
แลนเอา โอ้ พาปีนลงนี่ซะเนาะ ไปแลนก่อนข่อยแม่
เจียเขาปะเนี่ย แม่ เจียน้ำให้แม่ อืม
อืม
ฉลาดเนาะ อ๋อมันได้เด้อขนมเด้อ
นี่ปะเนาะ
ได้ไหมเนาะขนม
นี่วะร้านค้า
มองหมดร้านเลย เจียมาไก่เพิ่น
เออ เกียร์ป่านนี่ก็ซื้อบนร้าน
อืมซื้ออย่างให้ผู้สาวเด้อ
โอ้ยเบิ่งยางมาตั้งไก่แหมได้สามแม่ครัว
กับหยัง
กับน้ำแข็ง
โอ้
ขนมกับบ่ฮอดได้
คือบ่ซื้อขนมให้เขา
รอเฮาเกียร์ปีโป้กับบ่ซื้อให้เฮา
เรียกขนม
อืมเดี๋ยวนะได้สองอย่างว่าติ
อืมได้สองอย่างนี่ล่ะ
เนาะ แต่บอกว่าพาเขามาซื้อขนมบ่แม่นติหยัง
นี่
เขาบ่ซื้อขนมให้เขาซะนะ
ซื้อขนม ไปสองอย่าง
เอ้าขนมบ่มีติ
เอาไหม
โอ้ย
รอเฮาเกียร์ยังวะเหนื่อยฟรีว่าสิได้กินขนมแน่ว่าสั้น
ตายแล้วบัดนี้น้ำขี่หลังขึ้นเลยบ่ได้ขนม
ตายขึ้นได้วะเนี่ยหลังเนี่ยขึ้นได้วะ
รถมา
แน่
ไปจุดทางผิดทางแล้ว
เราคนไทยเราเปล่า
นั่งไวๆแหมฮ้อนน่ะไว้สุดแล้วบ่โดยจะขี่หลังอีก <laughs> เพิ่นนะ
แลนเมือเลย
เครียดแล้วบ่ได้กินขนมบ่
เออแลนเมือเลยขนมกับบ่ได้ปีโป้กับบ่ได้
อืม อืมเออรอขี่หลังเขามาซื้อแต่น้ำแข็งกับปลากระป๋องให้เขาเงินหลายคือใจดำแท้ฮะทีเนี้ยเออบ่ได้ใจดำมันบ่มีขนมแม่นบ่
มองไม่เห็นหรอ
มื้อหน้าก่อนแม่นบ่
หนาจัง
เซ็นไว้ก่อนติ
แปะโป้ไว้ปะฮะแปะโป้ใส่ไว้แปะโป้บางยานี่ว่าไว้นะโอ้
ของครัวใหม่แล้วมั้งป่านนี้ฮ้อนแดดฮ้อนแดดพามาบักไกลๆ
แล่นทำไมแล่นทำไม
ได้สองอย่าง เคียงสะดือเขานึงเว้ย <laughs> ย่างบ่ถามผู้ชายเลยน่ะ
อืม
ตัวน้อยสิได้ย่างไวๆขนาดเลยน้องน้ำถึกถึงอยากหลอกละ <laughs> ขี่หลังสิบ่ได้กินขนมละเอาไว้สำเร็จก่อนเด้อจ้ะฮอดบ้านแล้ว